นี่ครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ งานตรุษจีนเมืองปากน้ำโพนะครับผม ก็เริ่มกันแล้วจะหมดแล้วนะครับผมอีกแค่วันที่14นะครับ งานตรุษจีน เมืองปากน้ำโพนะครับผม ใครสะดวกก็มาเที่ยวได้นะครับงานปีนี้เป็นปีมังกรทองนะครับ จัดกันแบบยิ่งใหญ่
ถ่ายหัวมังกรมาปะ
มาปะ เราอยู่ ก็ยังไม่มืดนะครับ ความสวยก็จะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับในลอดใต้ท้องมังกรมาแล้วนะครับ คนเยอะนะครับผมวันนี้เป็นวันแห่กลางคืนนะครับ ก็จะเยอะๆหน่อยนะครับผม
ถ่ายเร็วๆอ่ะโพสต์รอไว้เลยมีจังหวะถ่ายเลย
คนแน่นมากครับผม อันนี้จะเป็นซอยถ่ายรูปนะครับผม นี่จุดถ่ายโคมไฟนะครับผม
วางอยู่ดิ
สวยมาก
วันนี้แหละเราจะได้เห็นหน้า
ตอนนี้ผู้คนก็หลั่งไหลนะครับผมตามท้องถนนก็เริ่มเต็มแล้วนะครับ เพราะขบวนแห่ก็เริ่มจะเริ่มแล้วนะครับผม วันนี้วันที่ 12 ก็จะเป็นแห่กลางคืนนะครับ
มิตรภาพไทยจีนค่ะผู้ถือป้าย
มา
ใช้
ชัยสิงเอียจะเสด็จมายังโลกมนุษย์เพียงปีละครั้ง คือในวันตรุษจีน ดังนั้น ชาวจีนตั้งแต่โบราณเมื่อเข้าสู่วันตรุษ
สืบต่อวงตระกูล มีค้างคาวเป็นสัญลักษณ์เพราะพ้องเสียงกับคำว่าความสุข
นะครับงานตรุษจีนปากน้ำโพนะครับผม
วาสนา ยก และฮกยกซิ่วมาอวยพรแก่ทุกท่านในเทศกาลตรุษจีน ให้ประสบแต่โชคลาภและพลานามัยที่แข็งแรง คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา
มังกรมาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้วอีชาย มังกรนะครับเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะครับผม มาแล้วสวยมากครับ
วันนี้ต้อง ทราบว่า มังกรทองตัวใหม่นี้เป็น ไฟเกิดขึ้น ปัจจุบัน 3-4 ปีโรงงานจะสร้างใหม่ตลอดซึ่งปีนี้ก็ตรงรอบพอดีดีมากครับ
ครับผม
ตัวใหม่เป็นไฟ LED ชนิดใหม่ครับ สวยงามครับแล้วก็เดี๋ยวคอยดูแสดงไฮไลท์บนยอดเสาครับ ด้านนี้ครับ เอาละฮะนักแสดงเราอยากได้กำลังใจนักแสดงบนเสาปรบมือให้กับนักแสดงบนเสาด้วยครับ วันนี้
ขยับให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะโดนพลุนะครับตรงนี้ที่ผมได้บอกไว้ นะครับบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับเราจะจุดพลุนะครับ มีบุตรหลานนะครับดูแลบุตรหลานด้วยนะครับ
ด้านหลัง สื่อการแสดงนะครับก็ทยอยเริ่มแสดงแล้วนะครับ แต่วันนี้อยากให้ทุกท่านนั้นได้ไปอยู่ในประวัติศาสตร์ของคณะมังกรทองด้วยกันรอบปีนี้ครบรอบ 60 ปีนะครับ
ครับผม
เราแห่เจ้าครั้งแรกเมื่อปี 2507 นะครับ
ครับผม
ปีนี้ก็ปี 2567 แล้วครบรอบ 60 ปีแล้วทุกคนนะครับ นี้มังกรทองเราก็ทยอย เสาแล้วนะฮะ เอาใจช่วยนักแสดงกันนะครับ และนี่คือสิ่งที่อยากบอกต่อกันนะครับเพราะว่า เราต้องมีความสามัคคีกันนะครับ งานไม่ว่าจะงานอะไรนะครับสามัคคีกันก็จะสำเร็จนะครับ บนเสามังกรวันนี้รับหน้าที่เชิดหัวโดย พี่ป๊อปและพี่เถิดนะครับ รออยู่ด้านบนแล้วนะครับ
จะสังเกตเห็นนะครับว่ามังกรปีนี้ ยามค่ำคืนนะครับแสงสีคือไฟสวยงามมาก
ใช่ครับ
นะครับ คือจะเห็นรายละเอียดของมังกรมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกล็ดมังกรนะครับหรือว่าจะเป็นส่วนหัวนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับ
รับหน้าที่เชิดลูกแก้วบนกระบอกโดยน้องบอลนะครับ นะฮะ เตรียมสื่อบันทึกภาพไปเลยนะครับของในฉากนี้
เอาละครับเตรียมให้ดีนะครับเตรียมให้ดี และนี่คือโชว์สุดพิเศษนะครับจากมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์
ได้เวลาแห่งการเฉลิมฉลอง6 ทศวรรษแห่งความยิ่งใหญ่ ของคณะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ มังกรทองคณะแรกในประเทศไทย ที่ทุ่มเทนับร้อยแรงกายแรงใจ สร้างสรรค์การเชิดมังกรให้ยิ่งใหญ่เป็นที่ยอมรับในระดับโลก ขอเชิญทุกท่านนับถอยหลังไปพร้อมกัน 5 4 3 2 1
เมื่อกี้นี้นะครับเราขอเสียงกับมังกรทองไปแล้วรอบนี้ขอเสียงดังๆให้กับตัวเองด้วยที่รอมาถึงตอนนี้ด้วย นะครับขอบคุณสำหรับความอดทนครับบางคนมารอแต่4 โมงเย็นนะฮะ และนี่คือมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพครับกับตรุษจีนปากน้ำโพ